สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน สวัสดีพบกับช่องอังศิลาแชนแนลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการตากข้าว มื้อนี้ตากข้าว ข้าวเหนียว ตากไว้กินนะคะพี่น้อง จ้ะ นี่ตากข้าวแบบนี้จ้า นี่มาตากข้าวซอยกันเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ่างศิลาแชนแนลด้วยนะคะ ทั้งที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมในมื้อนี้ มาตากข้าวนำกันเด้อ มาเด้อ ให้กินเบียร์เด้อ หน้าโทนี่แชนแนลได้นี่ ให้โทนี่แชนแนลเป็นคนถ่ายให้ ถ่ายคลิปให้
แค่นี้เลยนะ แค่นี้นะ
หมุนไป หมุนไป เบิ่งข้าวหลายหลายค่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงนก เสียงเป็ด เสียงไก่
เซาเด้ เซาเด้นายเด้อ